แม่
จ๋า แม่คือวินแล้วหมกแม่เมื่อย <laughs> แม่วินแล้ว แม่ว่ามาบ่หวาน
แม่เอาปวดขา
แม่ปวดขา นี่ก็เมื่อยแล้ว
หนูไม่เมื่อย
สามชั้นก็เมื่อยแล้วนี่ ฮอดไปอยู่บ่ชั้นเจ็ด
คนใดก็ยาว
มันไปก็ยาก ขึ้นไปหลายเทื่อแล้วฮอดชั้นสามพอ มาถ่ายเอาวิวก็พอเนาะค่ะเนาะ โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
เห็นได้ไหม
หวานอย่าไปทั่วทีปเด้อ
เห็นดอก
แม่เสีย
อย่าปล่อยเด้อตกเด้อมุก มันสิตก สูงเด้
ถ่าย
เห็นบ่
เราการเดินลงบันไดฟัง
มือ เอาสิ
เมื่อยจ้ะ
ไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นไม่ปล่อย
ไป
ไปสั้นเจ๊จะตายเพราะแล้วเนี่ย
ร้อน
นี่ชั้นใดเอาชั้นสามเนาะ
ขั้นแปด
ชั้น ฮอดชั้นเจ็ดไปบ่ไหวดอกชั้นเจ็ด เมื่อย
อยากไปเฮียไหนจิ๋วแม่ไปแห่ แห่เหมือนอันนี้นะคะจะจะวันงั้นเขาเจ้าค่ะ
มีหวานคั่วโทรศัพท์มาถ่ายรูป
อืม หายใจก็ออกเลย ใจจะตายแล้วจะไปสั่นเลย ตรงนี้เคย
ดี
ระวังตกเด้อ
ญาติเนาะ
เย็นดีเนาะ
มองหันเขาบ่ได้ไป มันก็บ่ได้ไป แม่บ่มา
เขากำลังเห็นใหม่อยู่
ไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพาไปดู
จะให้ไว้
ไสหม้องใดมีสวนดอกไม้มีอิหยัง ที่ว่ามีสวนดอกไม้คือบ่เห็นมี
เขาเจ้าบ่ขาด
สีหลอกมันเหรอ
ไข่มุกพี่เห็นกังหันลม เราจะดูกังหันลม ดินตุ๊ก
มันเป็นอิหยังนะ
วัดพระนี่ครับ โอ้ยมันบ่ยานเนาะ
นี่ไงกังหันลม ที่เราจะ
มาพี่มาพี่
สีหลอกมันเหรอ
ที่เราจะเคยไป
หวาน
อยากไปเฮียไหนติวที่เข้าเจ้าแห่อ้อมวัดไอ้เจ้ากูเข้าเจ้าวันนั้นล้ำ
วัด
วัดติ
นี่ก็ชั้นสามก็เมื่อยแล้วเนาะหวานเนาะ บ่ฮอดดอกชั้นเจ็ด
โอ้ยสิไปซ่อนบุกตายพอดี
ไข่มุกถ่ายรูปบ่?